สวัสดีครับ พี่ๆ น้องๆ MC ทุกคนนะครับผม ประธานติ๊ก แก๋งโฮ๊ะบนดอย รวมพลคนรักสองล้อนะครับ CMMC นะครับผม หลังจากห่างหายจากการทำคลิปนะครับผม มานานนะครับ วันนี้กลับมาทำอีกครั้งนะครับผม วันนี้ที่ผมมาเนี่ยครับผม ผมจะพูดเรื่องคลาสสิกนะครับผม คลาสสิกของเรานะครับ ทุกวันเนี่ยครับผม ผมพูดได้คำเดียวว่าอยู่ยากจริงๆ นะครับผม จะออกทริปแต่ละครั้งนี่ลำบากนะครับผม จะไปไหนแต่ละทีนี่โคตรลำบากเลยนะครับผม ขับรถท่อดังก็โดนจับ ขับรถไม่มีภาษีก็โดนจับ ก็เข้าใจนะครับผมว่ารถเก่านะครับผม จะเอาใบที่ไหนมาต่อภาษีนะครับผม รถท่อดังก็จับ ก็รถคลาสสิกนะครับผม มันต้องเก่า ท่อก็ผุไปตามกาลเวลานะครับผม มันก็ดังบ้างนะครับผม รถเก่าอะครับ แต่ก็ท่อสูตร ท่ออินโดราน ท่อสูตร อันนั้นไม่ว่ากันนะครับ จับเลยนะครับผม แต่ว่าก็จับท่อเดิม แต่ไม่ผ่า แต่มันผุ อันนี้โอ้ น่าเห็นใจนะครับผม คนที่อนุรักษ์รถเดิมนะครับผม ผมพูดได้คำเดียวนะครับ เวลาจะออกทริปไปไหนแต่ละที่นี่ พูดได้คำเดียวว่า พวกเราชาวคลาสสิกลำบากมากเลย จะออกไปไหนแต่ละที่นี่ ก็กลัวโดนจับนะครับผม รถภาษีไม่มี รถท่อเสียงดัง จะให้ทำยังไงก็รถเก่าอะครับผม เอาแบบนี้ไหมครับ เวลาเราจะออกทริปนะครับ เหมาสี่ล้อแดงไปไหมครับผม จะออกทริปแต่ละที่นะครับผม นั่นก็เหมาแท็กซี่สี่ล้อแดง สามล้อ นั่นก็ปั่นจักรยานไปดีกว่านะครับผม อย่างเงี้ยครับ <laughs> ครับผม ผมว่า ปี 60 นี่ คงจะไม่มีงานคลาสสิกแล้วมั้งครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผม ผมบอกนะครับ คลาสสิกกับเมื่อก่อนกับปัจจุบันนี้ พูดได้คำเดียวบอกว่าห่างกันมากเลยครับผม คลาสสิกสมัยนี้ไม่มีคำว่ามิตรภาพ ไม่มีคำว่าน้ำใจเลย ไปไหนมองหน้ากันนี่ หาเรื่องกันตลอด ตีกันตลอด งานคลาสสิกแต่ละงาน ผมก็อยากเห็นนะครับ คลาสสิก พี่น้องคลาสสิกนะครับ รักกัน สามัคคีกันนะครับ เหมือนเมื่อก่อนนะครับผม ไปงานไหนอะ นั่งกินเหล้าร้องเพลงด้วยกันนะครับ มีความสุขจะตายครับ กอดคอกันร้องเพลงไปนะครับ แลกอาร์ม แลกสติกเกอร์นะครับ แลกมิตรภาพกันนะครับผม ใจแลกใจ ไม่ใช่ว่าไปไหนเจอกันตีกัน มันไม่ใช่นะครับผม ยังไงเราก็ใส่เสื้ออาร์ม นามสกุลคลาสสิกเหมือนกันนะครับผม ยังไงทำไมไม่รักกันนะครับผม กับสี่แยกไฟแดงนะครับ ยกล้ออะ ผมขอเลยครับผม หยุดเถอะครับ ถ้าคุณรักคลาสสิกจริง คุณก็ต้องทำตามกฎจราจร ไม่ยกล้อไม่เบิ้ลนะครับผม เปิดไฟใส่หมวกนะครับผม ไม่ใช่ว่าออกงานมาปุ๊บแข่งกันนะครับ ตามข่าวที่เห็นนะครับ ตามพี่น้องคลาสสิกนะครับ แข่งกันแล้วไปชนคนที่ไม่รู้เรื่องนะครับ เขาเสียชีวิตนะครับเนี่ย ชีวิตคนแต่ละคนไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พวกเราอะ พี่น้องคลาสสิกนะครับ สายบุญ สายมิตรภาพกันนะครับผม ก็อยากให้คลาสสิกอยู่กับเรานานๆ เราก็ช่วยกันรักษาอนุรักษ์ไว้นะครับผม อย่าทำให้คนที่เขาอนุรักษ์คลาสสิกจริงๆ อ่ะ ต้องมาเสียใจกับพวกคุณเลยนะครับผม คนที่ไม่รักคลาสสิกจริงนะครับผม ถ้าคุณไม่รักคลาสสิกจริง คุณก็ไม่ต้องไปงานคลาสสิก คุณก็ไม่ต้องใส่เสื้ออาร์มนะครับผม ไม่ใช่ว่า อยากไปเพราะกระแส อยากไปเพราะอยากดัง อยากไปเพราะเพื่อความสนุกสนาน อยากไปเพราะมีเรื่อง มันไม่ใช่นะครับผม ถ้าไปแบบมิตรภาพ ไปด้วยเต็มใจครับ วิ่งด้วยใจไปแบบมิตรภาพเนี่ย โอ้ อันนี้ผมยกนิ้วให้คุณเลยนะครับผม ถ้าไปแบบว่ามีเรื่องไม่ต้องไปครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าจะไปแข่งรถ ไปมีเรื่อง ตีกันเพราะเรื่องผู้หญิง ตีกันเพราะแย่งผู้ชาย คุณอย่าไปเลยครับผม ผมแนะนำไปงานวัดดีกว่าครับผม ผมบอกว่างานคลาสสิกไม่ต้อนรับคนอย่างนี้ครับ ไปแล้วมีเรื่องเนี่ยครับผม ผมแนะนำไปงานวัดดีกว่าครับ ขึ้นเวทีมวยเลย ตีกันบนเวทีเท่จะตายครับผม ไม่ใช่เอาใส่เสื้ออาร์มตีกันนะครับผม ครับ วันนี้ผมแค่นี้ครับ ถ้าผมพูดตรงไป พูดไม่สุภาพ พูดแบบว่าถะถางอะไรเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับผม ผมก็เป็นคนพูดตรงๆ นะครับผม อาจจะเป็นคนพูดตรงๆ พูดแรงๆ แต่ผมว่าจริงใจนะครับผม ก็อยากให้คลาสสิกอะรักกัน อยากให้มีคลาสสิกต่อไป อยากให้มีงานคลาสสิกต่อไปนะครับผม แค่นี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม